แฟนคลับบางคนแม่งก็ สันดานหมาแฟนคลับส้นตีนมึงเจอกูเบิร์ดพวกสันดานเนี่ยคนส่วนมากที่มาบอกกูเนี่ยเกิดที่หลังหมอยกูทั้งนั้น
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เดือดขั้นสุดแทนน้องชายไม่ไหวแล้ว เมื่อก้องห้วยไร่ขอออกมาพูด ฟาดเดือดไปถึงแฟนคลับส้นเท้าที่มาทำน้องชายสุดที่รักแน็กชาลี ซึ่งเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ใช่ว่าไม่ต้องห่วงชาลีผมดูแลอยู่แล้วน้องผม ไม่ว่าชีวิตเขาจะเจออะไรน้องผมก็คือน้อง เขาจะดีเขาจะเลวเขาจะชั่วเขาจะเป็นยังไงในสายตาคนอื่นสำหรับผมเขาก็คือทองคำใครจะว่ายังไงน้องผมผมก็ต้องกอดรัดเอาน้องผม เรื่องส่วนตัวของมันก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของผม แต่ที่เป็นของผมคือมันเป็นน้องผมแค่นั้นเอง ผมก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของความเป็นน้องผม พวกผมนัดกันกินข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวมีอะไรเนี่ยน้องก็เล่าผมฟังเหมือนเดิมแต่ผมก็เก็บไว้ ในใจผมนี่แหละ เพราะแฟนคลับบางคนแม่งก็ สันดานหมานะครับ ไม่ใช่แฟนคลับที่แท้จริงนะครับแค่อยาก มาเกาะเอากระแสแล้วก็ไปทำร้ายจิตใจน้องผมนะครับ พวกนี้ต้อง ไม่ให้ค่ามันเด็ดขาดนะครับใครที่มา พูดกับผมอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีอิทธิพลนะครับผมใครก็ได้ในประเทศไทยครับ แต่คิดว่าจะมาดราม่าหรือว่าพวกแฟนคลับส้นตีนนะที่แบบว่าชอบแบบว่าไปปั่น บักแน็ก เหมือนไม่ใช่แฟนคลับหรอกจริงๆก็แค่พวกหากินกับ กระแสดาราพวกนี้นะครับมึงเจอกูเบิร์ดพวกสันดานเนี่ย เดี๋ยวที่หน้านัดกันไปกินข้าว กับแน็ก ไปกอดน้อง
เรา ถ้าน้องไม่ได้ผิดเราก็ support น้องอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าน้อง
ไม่ผิดถูกไม่เกี่ยวผิดถูกเป็นเรื่องของเขาครับ
แต่ถ้าน้องแบบ ถ้าใครที่นิสัยไม่ดีอย่างนี้เนาะพี่ก้องก็ด่าน้องๆอยู่แล้ว ไม่มีเข้าข้างหรอก
ผิดถูกก็เป็นเรื่องของมันครับไม่ใช่เรื่องของกูครับ เหมือนวันหนึ่งถ้าลูกกู ไปทำอะไรไม่ดีข้างนอกเขาติดคุกลูกกูก็ต้องติดคุกครับแต่เวลากูไปเจอลูกกูกูก็ต้องกอดลูกกูครับ แล้วก็ถามเขาว่าทำไมถึงต้องทำอะไรแบบนั้นแล้วก็ต้องเขาต้องรับผิดชอบ ในสิ่งที่เขาทำแต่ในความเป็นลูกเราก็ยังเป็นลูกเป็นพ่อกันเหมือนเดิม นะครับ ส่วนในเรื่องของแน็กนะครับ ซึ่งก็โอเคแหละเดี๋ยวพวกผมจัดการกันเองนะครับไม่ต้องมาบอกมาสอนกูนะครับเพราะว่าคนส่วนมากที่มาบอกกูเนี่ยเกิดที่หลังหมอยกูทั้งนั้นนะครับเล่นก็ไผ่บ่เล่น สิมาคิดสิมาเล่นดราม่ากับกูสิสะอ่อนมึงตัว นะครับพวกที่แบบว่าหากินน้ำ ดารา มักเบิร์ดผู้ใดดัง มักเบิร์ดหักเบิร์ดเพราะเขาเศร้าดังแล้วน้ำดาเขามาถึง สันดานมา
เรียกว่าทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นความในใจของรุ่นพี่อย่างก้องห้วยไร่ ที่ขอออกมาพูดไม่ไหวแล้ว ฟาดเดือดไปถึงแฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่แฟนคลับที่แท้จริงของน้องชายแน็กชาลี แต่ว่าชอบเกาะกระแสทำให้เกิดดราม่าจนทำลายจิตใจแน็กชาลีเท่านั้นค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ